กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่าน อามาพบมาเจอกันนะครับเสาร์วันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับ ช่วงบรรยากาศนะครับเสาร์ๆอาแอดวิไลกลับจากบ้านสวนมานะครับคุณพ่อคุณแม่ กลับมาจากบ้านสวนกรีดยางเสร็จนะครับช่วงตีห้า นะครับก็เลยกลับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับเพื่อ มาทำคลิปตัวเลขแนวทางฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อาจจะได้เสาร์นี้ก็ขอให้เป็นเสาร์วันจันทร์ ให้เป็นเสาร์ที่สดใส ให้เป็นเสาร์ที่ความโชคดีทำการทำงานก็ขอให้ราบรื่นภารกิจ นะครับอย่าให้ติดอย่าให้ขัดของคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน และก็เป็นเสาร์ของวันแรกของมนุษย์เงินเดือนเพิ่น นะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศทางทิศตะวันออกนะครับ อาทิตย์กำลังย่อแสงนะครับ โพ จะพ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เวลากะหกโมงกว่าๆ นะครับ ญาติวิไลเดินทางมาจากบ้านสวนกะ คือเขาเหมือนเดิมครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่แต่เช้ากันแน่จักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ทางญาติวิไลมีธุระจะเข้าไปทำธุระในตัวอำเภอนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับคุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เอาเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เราจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อ่านี่เป็นภาพบรรยากาศบริเวณ นะครับหน้าบ้านยัดวิไลช่วงเช้าๆกันนะครับ อากาศสดใสดีครับมื้อนี้อ่าบ่หนาวจนเกินไป นะครับแล้วก็มื้อนี้ถือว่าสงัดบ่ล่มนะครับมื้อวานนี้ล่มกระโชกนะครับ เอฟ ซี อากาศแปรปรวนนะครับคุณพ่อคุณแม่จังได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับ อ่ารักษาลูกหลานเฮานำห่มผ้าหนาๆใส่ผ้าหนาๆนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนแปลง <coughs> ทางแอดวิไลก็ถือว่า เขามาถึงกับ เสียบ กาน้ำห้อนเลยนะครับอืมเพื่ออบอุ่นร่างกาย นะครับก็เลยได้เคล็ดลับมานะครับเอาดอกสาบเสือ นะครับตากแห้งไว้กับเลยมาเฮ็ดน้ำอุ่นกิน นะครับ ดอกสาบเสือหรือคนอีสานเขาเอื้นต้นล่ำขาดนะครับล่ำต้นล่ำขาดนะครับ หรือว่าบางท้องถิ่นจะอาจจะเรียกบ่คือกัน เอาดอกสาบเสือ อ่าภาษากลางครับเอิ้นดอกสาบเสือ แต่ภาษาอีสานเอิ้น ทางบ้านแอดวิไลเอิ้นต้นลำพะขาดนะครับ ก็เลยเอามานะครับได้ความรู้ใหม่มากก็เลยมา เฮ็ดเป็นน้ำชาจิบช่วงเช้านะครับก็ แก้อาการเจ็บคอได้แน่นิดนึงอยู่นะครับพอประมาณอยู่ เอาพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันนะครับแอดวิไลจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าตอนนี้ถือว่าส่งมาหลายสำนักนะครับจะเป็นสำนักไหนนั่นนะครับเตรียมตัวเข้าไปเบิ่งในห้องพร้อมกันนะครับเพราะว่า อ่าช่วงเช้าดีนะครับต้องไปทำในห้องอากาศมันเย็นนะครับอ่าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าครับเช้านี้เราเริ่มจากแนวทางของแม่เกสรนะครับหลังจากเขาปล่อย อ่าเลขเลขวิ่งสองตัวมาตัวไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้จะเป็น อ่าหลักเป็นสิบล่างนะครับอืมของแม่เกสรนะครับ อ่า หลังจากเลขวิ่งสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าแม่เกสร อ่าคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาเขียนตาม เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ของแม่เกสรกัน เป็นเลขหลักสิบล่างนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง ครับกุมภาพันธ์ อากาศข้างนอกเย็นนะครับเย็นพอดีนะครับมื้อนี้บ่หนาวจนเกินไป หกแปด เพิ่งกรีดยางเสร็จกับกลับเข้ามาในบ้านนะครับ เอฟ ซี เพื่อมา ทำขีดตัวเลขแนวทางฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กัน เป็นหลักสิบล่างนะครับอืม หลักสิบล่าง ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจกันมาตลอดนะครับและก็ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตลอดนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ เป็นอย่างสูงที่ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับ ครับแอดวิไลกับบ่มีหยังตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ อ่านอกจาก หาตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน อ่าสำนักเก่าแน่ใหม่แน่ค่าเข้ากันไปนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางกับธรรมดานะครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดาปะปนกันไป เขามักเข้าสอบสำนักใดเขาก็จังตามนะครับบ่มักเขาก็เบิ่งเป็นแนวทางปล่อยผ่านไปนะครับ การเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ว่านักคำนวณทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเพิ่นก็อยากให้เฮามีโชคมีลาภกันสุคนนะครับนักคำนวณเพิ่นแฮงอยากให้เฮาได้แฮงอยากให้ตัวเลขแนวทางแตกนะครับนี่คือ วัตถุประสงค์หลักๆของนักคำนวณเพิ่นเลยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเข้าใจนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยว อ่าแอดวิไลจะให้เบิ่งนะครับเนี่ย นี่เป็นดอกสาบเสือนะครับ คุณพ่อคุณแม่ อ่าทางอีสานบ้านแอดวิไลเอิ้นดอกลำพะขาดนะครับเนี่ย แอดวิไลก็ได้เบิ่งศึกษาเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็นยา อ่าลดเบาหวานความดันเนี่ยนะครับ เพราะว่าแอดวิไลก็มีโรคความดันประจำตัวเป็นเป็นโรคความดันนะครับเป็นโรคประจำตัวคือความดันเบาหวานยังบ่มีครับ อ่าแล้วก็แก้เจ็บคอข้อแห้งนำนะครับ ดอกสาบเสือนะครับตากแห้งแล้วก็แอดวิไลก็มา อ่าเทน้ำร้อนใส่จิบนะครับก็ถือว่าได้ผลอยู่นะครับ เอฟ ซี ถือว่าได้ผลอยู่ อ่าลองเบิ่งนะครับ เอฟ ซี หรือว่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ท่านใด มีเคล็ดลับอ่าสมุนไพรพื้นบ้านเท่ากับอ่าบอกต่อกันไป ดอกสาบเสือ ทางบ้านแอดวิไลเอื้นต้นลำพะขาดนะครับ อ่า <coughs> กีบช่วงเสาร์นะครับเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าหลักสิบล่างแม่ เกสร ครับ งวดนี้ได้มาครับคือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ครับ เป็นลางเด้อคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักสิบพร้อมนะครับเป็นหลักสิบ ฟังให้ดีเป็นหลักสิบเบิ่งให้ดีครับ หลักสิบล่าง ก็คือมีศูนย์ หนึ่งสี่ อาร์ เอฟ ซี ท่านใดมักชอบตัวใด หาตัวเด็ดๆมาจับใส่นะครับคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ วันเสาร์วันที่ยี่สิบนะครับลงให้วันที่ยี่สิบนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่แอดวิไลลงให้มื้อนี้ ลงให้วันที่ยี่สิบ ครับลงให้วันที่ยี่สิบ เช้าของวันจันทร์นะครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่เขียนไว้เลย ศูนย์หนึ่งสี่นะครับนี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับลงให้วันที่ยี่สิบมค หกแปด อ้าวมักชอบนะครับฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจคุณแม่เกสรด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย อาเช้านี้แอดวิไลจะจากลากันไปเดี๋ยวคลิปต่อไป ขอบอกเลยว่าเป็นแนวทาง เลขดับแม่นิดกทมดับอยู่มาตลอดตั้งแต่เปิดตัวทางช่องเฮานะครับสุดประหยัดต้นทุนคลิปต่อไป อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ